ไอบ้าศาลไปถึงศาลกีฬาโลกเลยเหรอนะครับคือไอบ้าเขาฟ้องไปทางศาลกีฬาโลกอุทธรณ์ไปนะครับเรื่องที่ถูก
ใช่
ตะเพิดออกจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลไม่ได้มีส่วนร่วมกับการไปตัดสินอะไรเลย
จัดโอลิมปิกใช่
ได้นะครับในโอลิมปิกครั้งล่าสุดที่โตเกียวด้วยใช่ไหมแล้วก็ครั้งต่อมาที่กำลังจะมาถึงที่ปารีสด้วย
ใช่ ครับ
ก็ เขาเพิ่งโดนปลดออกไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาใช่ไหมเรื่องของการบริหารที่มันไม่โปร่งใสนะแล้วก็ล่าสุดนะครับประธานศาลอนุญาโตตุลาการทางการกีฬาหรือว่า
ครับ อืม
CAS นะครับก็คือคุณจอห์นโคส ก็บอกว่า ก็จะมีการพิจารณาคดีดังกล่าวในวันเสาร์ที่ 18 เดือนหน้านะครับ
ค่ะ
อืม
เสาร์ที่ 18 เดือนหน้าก็คาดว่านะไม่ว่าคำตัดสินจะออกมาเป็นยังไงนะก็ยังต้องสู้กันอีกหลายยกนะ <laughs> ไอบ้ากับ
ครับ
IOC เนี่ย เอ๊ะแต่ไปถึงศาลกีฬาโลกแล้วมันน่า จะจบแล้วนะต่อ
มันอุทธรณ์ต่อไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอคะถ้าไปศาลกีฬาโลก
เอาจริงอ่ะ ศาลกีฬาโลกเนี่ยนะ ก็ ตอนนี้ IOC เขา เรียกว่าบริหารโดยอูมาเคมเลฟประธานคนใหม่
ค่ะ
ไอ้บ้าไอ้บ้า
ขออภัยไอบ้าขออภัย IOC เขาเป็น
อืมครับ เป็นโทมัสบาร์
โทมัสบาร์กนะครับ
ใช่ครับ
เคมเลฟก็เป็นประธานคนใหม่ของไอบ้าก็ท่าทีมค่อนข้างจะแข็งกร้าวอย่างที่เราก็รายงานข่าวมาตลอดนะ IOC ก็ไม่
ก็ IOC บอกให้คุณไปแก้ไขว่าให้มันตัดสินให้มันโปร่งใสคุณไม่ทำอะไรอ่ะ
ไว้ มัน ก็นั่นแหละนี่โทมัสบาร์กนะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมี World Boxing ซึ่งเป็นองค์กรใหม่ขึ้นมาด้วย
ค่ะ
IOC ก็จะรองรับ
ครับ
นะก็สู้กันต่อไปแล้วกันนะครับ
อืมคือไม่รู้จะยืดเยื้อไปอีกนานแค่ไหนนะฮะแต่ว่าก็ชัดเจนแล้วว่าโอลิมปิกในครั้งถัดไปใน IOC จะขอจัดเองนะครับ
ดีแล้วจริงๆนะถ้า
อืม
ครั้งถัดไปคือปี 2024 ถูกไหม
เกิดว่าไอบ้ายังทำให้มัน นี่
ใช่
แต่ปี 2028 ยังไม่รู้
แหละ ใช่
เผลอๆเนี่ยมวยสากลอาจโดนเตะออกจากโอลิมปิกในครั้งปี 2028 นะฮะ
อืม
นะเรื่องนี้น่าติดตามดูเหมือนกันแต่ปัญหาคือไอบ้าเนี่ยไม่ยอมที่จะสะสางปัญหาภายในองค์กรตามที่
อืม
IOC เขาเรียกร้องมา
เออ
อืม
ถ้ามันโปร่งใสมันก็จบอ่ะนะ
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าถ้าจัดต่อโดยที่อยู่ under IOC ก็โอเคนะเราเป็นแฟนกีฬาเนี่ยเราก็อยากดูแหละแล้วกีฬามวยมันก็ความหวังของเราด้วยใช่ไหม
เพราะก่อนหน้านี้ตอนที่ไม่มีไอบ้าก็ถือว่าการตัดสินก็ไม่ค้านสายตานะแล้วทำแบบนี้ต่อไปเลยได้ไหมล่ะ
อืมก็
มันจะไม่ดีในระยะยาวเพราะว่า IOC เขาก็มีหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะครับให้เขามาดูแลมวยตลอดมันก็ไม่
ใช่ใช่
work เท่าไหร่
อ๋อเออมันเหมือนลักษณะนี้มันคือเฉพาะกิจอย่างนี้
นะครับ ใช่เฉพาะกิจ
ค่ะ
ใช่ไหม
มากกว่านะครับแต่จริงๆแล้วไอบ้าเขาก็เหมือนกับ เขาพยายามที่จะดึงนักมวยให้อยู่กับเขาไว้
อืม
นะครับไม่เช่นนั้นนักมวยคือจะไปชกในรายการที่ IOC รับรองหมดเลย
อ๋อ
รายการของเขาอาจจะไม่มีความหมาย
อ่าอ่าอ่า
นะครับดังนั้นเนี่ยเขาจึงเพิ่มเงินรางวัลนะฮะในการแข่งขันที่แชมป์โลกนะฮะคือแชมป์โลกเนี่ยนะฮะก็ได้ไป
อืม อืม
200,000 ดอลลาร์สหรัฐก็ถือเยอะเหมือนกันนะมันจึงทำให้หลายๆประเทศเนี่ยนะครับยังคง
คือเพิ่มเงิน
ส่งแข่งขันทั้งรายการที่ไอบ้าจัดแล้วก็รายการที่ IOC จัดด้วย
ยังไม่ได้มีเรียกว่าคำขาดว่าถ้าคุณ ไปต่อยให้ตรงนู้นเนี่ยคุณหมดสิทธิ์
ห้ามต่อยตรงนี้อะไร
อะไรยัง
เออ
อย่างเงี้ย
ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่นะครับคือก็ยังคงแบบเหยียบเรือสองแคมอยู่
เออ เออ
<laughs> นะ เออ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา